รายการอยากอร่อยต้องรู้ กับสถาบันอาหาร ตอนปิ้งย่างภัยร้ายจากเปลวไฟ กลิ่นหอมจากเนื้อสัตว์ที่ถูกความร้อนจนน้ำมันหยดลงบนก้อนถ่านแดงๆจนควันฟุ้งกระจายคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ เรียกน้ำย่อยและความอยากกิน ให้เกิดกับผู้คนที่ผ่านไปมา และแน่นอนป้าตายเสี่ยงก็รวมอยู่ด้วยเนื้อไก่ย่างชิ้นโตผิวฉ่ำซอสที่ย่างอยู่บนตะแกรงจนมันหยดติ๋งๆควันขโมงทำให้คุณผู้ชมอยากที่จะลิ้มลองใช่ไหมล่ะครับหยุดห้ามใจไว้นิดนึงผมจะบอกอะไรให้ที่เป็นประโยชน์ที่จะทำให้ไก่ย่างชิ้นนี้หมดความหมายลงไปในทันทีเพราะเราจะนำด้านมืดของอาหารปิ้งย่างมาตีแผ่ให้ได้ทราบกัน อาหารประเภทปิ้งย่างที่ป้าตายเสี่ยงกำลังจะรับประทานอยู่นี้ไม่เพียงแต่อร่อยนะครับแต่แฝงพิษร้ายเอาไว้ด้วยถามผมว่าพิษร้ายของอาหารปิ้งย่างมาจากไหนกันเหรอครับก็ควันหรือเขม่าที่ลอยขึ้นมายังไงล่ะครับเมื่อควันเหล่านี้ลอยขึ้นมาปนเปื้อนกับชิ้นเนื้อที่กำลังปิ้งย่างอยู่ก็จะทำปฏิกิริยาทางเคมีขึ้นเกิดเป็นสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนหรือเรียกย่อๆว่า PAH ที่เป็นสารก่อมะเร็งในคน PAH เกิดจากการเผาไหม้ของไขมันในเนื้อสัตว์ที่หยดลงไปโดนถ่านไฟจนทำให้เกิดเป็นควันและลอยขึ้นมาจับที่เนื้อสัตว์บนเตาเจ้าสารชื่อเรียกยากตัวนี้จะยิ่งมีปริมาณสูงถ้าชิ้นเนื้อมีเขม่าหรือรอยไหม้เกรียมมากๆและไอ้รอยไหม้เกรียมนี้ผู้ที่นิยมอาหารปิ้งย่างจะชอบเป็นพิเศษซะด้วยแล้วถามว่าไอสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนแหมชื่อเรียกยากจริงๆมันมีประโยชน์ไหมตอบทันทีเลยครับว่าไม่มีแม้แต่นิดเดียวและคุณควรจะอยู่ห่างๆไว้ดีที่สุดเพราะเจ้าสาร PAH นี้มีความสามารถก่อให้เกิดมะเร็งในคนได้ถ้าหากได้รับบ่อยๆสารก่อมะเร็งกลุ่ม PAH ละลายได้ดีมากในไขมันดังนั้นจะสะสมในชั้นไขมันของร่างกายได้นานแล้วจะป้องกันยังไงกันล่ะเนี่ยง่ายมากครับก็หลีกเลี่ยงไม่รับประทานอาหารปิ้งย่างที่ไม่เกรียมสิครับหรืออย่ารับประทานบ่อยๆแหมพูดง่ายทำยากใช่ไหมล่ะบางท่านจะให้บริโภคอาหารปิ้งปิ้งย่างๆนานๆครั้งแล้วก็ตายซะดีกว่าแต่โลกใบนี้ไม่ได้โหดร้ายไปหมดหรอกเราก็สามารถเลี่ยงเอาได้นะครับจะได้ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาไม่ควรรับประทานแต่เนื้อสัตว์ปิ้งย่างเพียงอย่างเดียวแต่ควรรับประทานผักแกล้มด้วยเช่นผักกาดบรอกโคลีกะหล่ำปีหรือเปลี่ยนจากเนื้อวัวเนื้อหมูมาเป็นเนื้อปลาหรืออาหารทะเลสลับกันบ้างนะครับเพราะปลาและอาหารทะเลที่ผ่านการปิ้งย่างมาแล้วนั้นจะมีการเกิดสารก่อมะเร็งน้อยกว่าเนื้อวัวและเนื้อหมูส่วนหมูปิ้งหรือไก่ย่างหากปิ้งย่างจนไหม้หรือมีมันติดมากจนเกินไปควรเลาะตรงส่วนที่ไหม้นั้นออกก่อนเอาละครับทางที่ดีก็เลี่ยงไปเถอะนะครับมีอาหารที่ทำให้เรา